สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแอปของการไฟฟ้า ชื่อว่าแอป PEA Smart Plus ซึ่งจะช่วยให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ กรณีที่เราทำบิลของการไฟฟ้าหาย ซึ่งแอปตัวนี้ก็ สามารถโหลดตัว QR Code หรือตัว Barcode มาสแกนจ่ายได้เลยนะครับ ซึ่งจะช่วยให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า บิลค่าไฟหาย แล้ว จะทำการจ่ายไม่ได้นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า PEA Smart นะครับ ก็ ตัว แอปก็จะขึ้นมานะครับ พิมพ์ Smart Plus ก็จะขึ้นมานะครับ ก็ทำการ กดติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะโหลด ตัวข้อมูลมานะครับ เพื่อเตรียมติดตั้งนะครับ ก็ รอสักครู่นะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดปุ่มเปิดนะครับ ก็ตัวแอปก็ จะขึ้นมา ให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ก็ให้กดเปลี่ยนเป็นสัญชาติไทยนะครับ ที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็กรอก หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เมื่อกรอก เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กรอกเบอร์มือถือของเรานะครับ ด้านล่างเป็นอีเมลนะครับ ไม่ต้องกรอกก็ได้ครับ เว้นไว้ก็ได้นะ แล้วก็ มาดู เงื่อนไขข้อตกลงนะครับ ก็ ลองเปิดเข้ามาอ่าน รายละเอียด ตัวข้อตกลงต่างๆนะครับ เมื่อเรา เลื่อน อ่านข้อมูลข้อตกลง ของการไฟฟ้านะเสร็จแล้วก็ ให้ติ๊กถูกนะครับ กดยอมรับ ซึ่งตัวแอปก็จะให้ ใส่รหัสนะครับ เมื่อเรา ใส่รหัสเข้าไปนะครับ ก็ จะเปิด หน้าแอปขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นข้อความ เด้งโฆษณาขึ้นมา เป็นของการไฟฟ้าเองครับ ก็หน้าแอปก็จะโชว์ว่า บ้านเลขที่ของเรานะ ชื่อผู้ใช้นะ แล้วก็ ค่าไฟ เท่าไหร่นะครับที่ค้างชำระ ส่วนมุมบนขวานะครับก็ จะมี QR code นะครับ ซึ่งเราก็ สามารถกด ขึ้นมาตัว Barcode หรือ QR Code นะครับ กดมาแล้วก็เซฟนะครับ ซึ่งตัว QR Code นะครับ กับ Barcode นะก็ เมื่อเราเซฟขึ้นมานะครับก็ จะสามารถ นำมาชำระ เงิน ที่เซเว่นหรือ ชำระโดยใช้แอปธนาคาร นะครับ ก็สามารถนำไปชำระได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีแอปธนาคารอยู่แล้วก็ จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ก็ จะง่ายขึ้นนะครับถ้าเรามีแอปธนาคารนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ